เดี๋ยวนะคุณลูกค้าไม่ได้อยู่ที่รถนะครับไปไหนเอ่ย
มาแล้วฮะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลล์หลังในรายการเซลล์เสื้อส้มเจอแจกจริงนั่นเองนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดปฐมมงคลนะฮะของเรานั่นเองที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้กิจกรรมนะฮะเรามาตามหาผู้โชคดีก็คือเป็นลูกค้าโตโยต้าท่าจีนเพียงแค่ใช้กรอบป้ายเป็นรูปนกแบบนี้นั่นเองนะครับเรามีคูปองมูลค่า500 บาทที่จะมอบให้ท่านเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเราไปตามหาผู้โชคดีกันเลยไปเลยเหมือนเราจะเจอเป้าหมายของเราแล้วฮะ เหมือนเราจะเจอ เป้าหมายของเรานั่นเองนะครับ นี่เลยฮะ Fortuner 4กไก่ขไข่55นะครับ เดี๋ยวนะคุณลูกค้าไม่ได้อยู่ที่รถนะครับไปไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรารอเขาสักครู่นะครับท่านผู้ชม
A few minutes later.
มาแล้วฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เป็นเซลล์จากโตโยต้าครับพอดีผมเอาบัตรกำนัลมามอบให้กับคุณลูกค้าที่ใช้รถท่าจีนแล้วก็มีกรอบป้ายที่เป็นรูปนกแบบนี้ครับ พอดีมีกิจกรรมแจกรางวัลนะครับสำหรับลูกค้าที่มีกรอบป้ายรูปนกแบบนี้ครับเราก็จะมีของรางวัลแจกให้ ง่ายๆเลยครับผม โอเคครับวันนี้เราเจอผู้โชคดีของเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตให้กับคุณลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ ชื่อพรพัฒนาลวิศลาค่ะ
ครับผมคุณลูกค้าใช้รถมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ขึ้นปีที่3แล้วค่ะ
ปีที่3 แล้วก่อนหน้านี้มีใช้รถรุ่นอื่นไหมครับ
ค่ะ ก็มีรุ่นเนี้ยค่ะ
มีโตโยต้าเลยใช่ไหมฮะ
โตโยต้าอย่างเดียวค่ะ เป็น Fortuner เหมือนกัน
ครับผม ออกที่ไหนไปอะครับ
ออกที่ท่าจีน
ท่าจีนสาขาไหนครับ
ใช่ อะไรฮะ
สาขาไหนครับผม
สาขาพุทธมณฑลใช่ไหม
พุทธมณฑลสาย 4ใช่ไหมฮะอ๋อดีเลยครับผมรถคันนี้เนี่ยใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับมีประหยัดน้ำมันไหม
สายสี่ใช่โอเคค่ะ ใช่ใช่ ก็ดีนะคะชอบชอบ
ดีใช่ไหมฮะสะดวก
สะดวกแล้วก็
ใช่ครับ
นั่งสบาย
อ๋อมีพี่นี่มาซื้อของซื้ออะไรด้วยก็ใส่หลังรถได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็วันนี้ครับผมเอา gift voucher จำนวน500 บาทนะครับมามอบให้เลยนะครับอ่ะนี่ครับ
ได้ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมนะครับแจกคูปองจำนวน500 บาทให้กับคุณลูกค้านะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับจากโตโยต้าท่าจีนเพียงแค่ท่านออกรถกับโตโยต้าท่าจีนของเรานะครับเราก็จะไปเซอร์ไพรส์คุณถึงที่นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเซลล์เสื้อส้มเจอแจกจริงขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย